เกมการเมืองสหรัฐทำให้หน่วยงานราชการต้องปิดตัว และอาจเสียหายร้ายแรงหากตกลงกันไม่ได้ ชาวญี่ปุ่นนิยมซื้อผลไม้คุณภาพระดับ 5 ดาว แม้ราคาสูงลิบเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็ตาม จากนั้นติดตามโครงการให้ความรู้ในการขับขี่แก่นักเรียนชั้นประถม เพื่อปลูกฝังการขับรถอย่างปลอดภัยตั้งแต่วัยเยาว์
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2557
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะ กลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ มีอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเกาะกระแสโลกสดๆ พร้อมกันทั่วโลกที่ www.bugaboo.tv ค่ะ รวมถึงร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการเข้ามาผ่านแฟนเพจ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ได้เต็มที่เลยค่ะ
ครับผมมาคุยกันเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้นะครับนั่นก็คือการสั่งปิดสถานที่ราชการ
ค่ะ
ทั่วทุกแห่งเลยนะครับที่เป็นสถานที่ราชการที่ไม่สำคัญของสหรัฐเขานะครับหลังจากที่สภาสูงกับสภาล่างของเขานั่นก็คือ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
วุฒิสภากับสภาของสมาชิกสภาผู้แทน
ค่ะ
ราษฎรซึ่งทั้งสองสภาเนี่ยพรรคเดโมแครตครองเสียงข้างมากในสภาหนึ่งแล้วก็รีพับลิกันเนี่ยครองเสียงอีกในสภาหนึ่งนะครับเขาตกลงกันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณประจำปี
อือฮึ ค่ะ อืม
2014 นะครับก็เลยทำให้ทางสถานที่ราชการเนี่ยจำเป็นจะต้องปิดเพราะว่ากระทรวงการคลังของเขาเนี่ยไม่มีเงินที่จะไปจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการเกือบ 800,000 คนเลยนะครับที่จะต้องกลายเป็นคนตกงานคือไม่ถึงกับตกงานคือถูกสั่งพักงานโดยไม่มีกำหนดนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ คือการปิดสถานที่ราชการแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงแล้วก็น่าจะหมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นค่ะแต่ว่าที่สหรัฐอเมริกานะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรง
อืม ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่เคยมีการเกิดขึ้นมาแล้วค่ะและในที่สุดเนี่ยก็หาทางออกกันได้ทุกครั้งไป
อืมครับ
ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่านี่คือเกมที่นักการเมืองของสองพรรคใหญ่ของอเมริกาเนี่ยเขากำลังประลองกันนั่นเองแล้วก็ในที่สุดก็คงจะตกลงกันได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนกลัวมากกว่าเรื่องของการปิดสถานที่ราชการก็คือปัญหาหนี้สินนะคะที่กำลังจะพุ่งทะลุเพดานแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
และถ้ารัฐสภาของสหรัฐยังตกลงกันไม่ได้ก่อนวันที่ 17 ตุลาคมนี้ ซึ่งก็เป็นเส้นตาย
ครับ
สหรัฐค่ะอาจจะไม่มีเงินที่จะไปจ่ายเจ้าหนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดที่เกิดขึ้นกันค่ะ
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่รัฐเกือบ 800,000 คนนะครับทั่วสหรัฐเลยต่างพร้อมใจกันตกงานแบบไม่ได้นัดหมายเลยนะครับหลังจากที่สสและก็สวจากพรรคเดโมแครตกับรีพับลิกันนะครับตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของงบประมาณประจำปี
อืม ค่ะ
2014 ซึ่งต้องเริ่มขึ้นเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับผลก็คือกระทรวงการคลังไม่มีสตางค์ไปจ่ายเงินเดือนให้กับเจ้าหน้าที่รัฐบาลนะครับรัฐบาลเลยก็เลยต้องสั่งปิดหน่วยงานราชการที่ไม่สำคัญหรือไม่เกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศโดยตรงทั้งหมดนะครับส่วนคนที่ถูกพักงานก็ต้องกลับไปนอนเฉยๆอยู่ที่บ้านโดยไม่ได้เงินเดือนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับเข้ามาทำงานเมื่อไหร่นะครับแล้วที่สำคัญนะครับเงินเดือนย้อนหลังตอนที่ถูกพักงานเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้รับด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะและสำหรับเรื่องของการปิดสถานที่ราชการแบบนี้ค่ะถ้าเป็นประเทศอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นข่าวที่ร้ายแรงสุดๆเลยเพราะสถานการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นเท่านั้น
ครับ
เช่นการปฏิวัติรัฐประหารถูกข้าศึกรุกรานเกิดหายนะครั้งใหญ่คือถ้าไม่สาหัสสุดๆนะคะต้องบอกว่าไม่มีใครทำแบบนี้แน่ๆเพราะว่าแม้แต่ที่ซีเรียค่ะที่กำลังมีสงครามกลางเมืองรัฐบาลของเขานะคะก็ยังคงจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม ครับ ครับในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอื่นๆนะครับ
อือฮึ
การสั่งปิดสถานที่ราชการนี้ต้องบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะใช้ระบบการบริหารประเทศที่อำนาจของฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายนิติบัญญัติจะอยู่ในมือของพรรคการเมืองเดียวหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่สำหรับสหรัฐนั้นแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยใช้ระบบการคานอำนาจกันอย่างที่เห็นชัดเจนในตอนนี้ก็คือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นของพรรครีพับลิกันส่วนวุฒิสภาก็เป็นของพรรคเดโมแครตนะครับซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยที่สหรัฐเนี่ยเขาเริ่มก่อตั้งประเทศแล้วนะครับด้วยเหตุผล
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
My cabinet
ก็คือให้การบริหารงานราชการเนี่ยมีการตรวจสอบและก็คานอำนาจกันอย่างรอบคอบนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเป็นพวกมากลากไปเหมือน
and be discussing the impacts potentially of the shutdown
อย่าง
all these various agencies
ที่ เกิดขึ้นในหลายๆประเทศอย่างที่เราเห็นกันนะครับ
ค่ะ
core essential functions continue,
แต่ ว่าการปิดสถานที่ราชการแบบนี้ ค่ะก็ทำให้อีก
but also obviously to
หลายประเทศเนี่ยตกใจไม่น้อยเลยเพราะยังไงนะคะจะ
help
ต้องกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
try to manage
ครับ
อย่างอังกฤษเนี่ยถึงขนาดพูด
what's going to be a very
ว่า
difficult potential situation for the employees
โลก ยุคโลกาภิวัตน์แบบนี้ค่ะคือเมื่อสหรัฐจามทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะติดหวัดไปด้วยส่วนเพื่อนบ้านอย่างแคนาดาค่ะก็บอ
ครับ อืม อืมครับ
I appreciate
กว่าถ้าเศรษฐกิจ ของสหรัฐ
all the members of cabinet who are here.
ดิ่งเหวแคนาดาก็จะต้องตกหน้าผาตามลงไปด้วยค่ะ
They've been doing a lot of planning. I wish
อีกอย่างการปิด สถานที่ราชการครั้งนี้มี
we're spending more time
การประเมินกันว่าจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐนะคะเสียหายไม่ต่ำกว่า
focusing on trying to grow jobs and
1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 สัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ
เยอะมากทีเดียวนะครับแต่นักเศรษฐศาสตร์ของสหรัฐนะครับก็ออกมาบอกว่าการปิดสถานที่ราชการแบบนี้ใครทำไม่ได้แต่สหรัฐทำได้ครับเพราะยังไงแล้วสหรัฐเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่เป็นเจ้าแห่งเศรษฐกิจนะครับอันดับหนึ่งของโลกซะด้วย
อืม ค่ะ อืม
อีกทั้งยังมีเครดิตที่ดีพอนะครับที่จะทำอะไรแบบที่คนรวยเขาทำกันได้อยู่นะครับก็คือประเภทเสียเงินเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่ยอมเสียหน้าอะไรทำนองนี้นะครับขณะที่นักวิเคราะห์อีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะนักการเมืองของทั้งสองพรรคนะครับก็คือเดโมแครตกับรีพับลิกันเนี่ยพยายามที่จะเล่นแง่เพื่อประลองกำลังกันเท่านั้นโดยไม่มีใครเนี่ยยอมใครง่ายๆนั่นเองเพียงแค่หวังผลทางการเมืองนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะตกลงกันได้ในที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยนะครับนักการเมืองของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีจริยธรรมพอสมควรนะครับเห็นแก่ประชาชนมากกว่าพรรคพวกตัวเองนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับในการตกลงกันเพราะที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมาหลายครั้งแล้วคือ 17 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ
18 ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็สามารถตกลงกันได้บางครั้งเนี่ยใช้เวลาเพียงวันเดียว
อือหือ
อย่างเต็มที่แล้วไม่เกิน 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะส่วนเรื่องการปิดสถานที่ราชการค่ะก็อาจจะทำให้ใครตกใจบ้างแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนกลัวที่สุดตอนนี้ค่ะกลับเป็นเรื่องของหนี้สินของประเทศที่กำลังจะพุ่งทะลุเพดานหนี้กันเนี่ยครั้งแรกเลยคือถ้าถึงวันที่
ครับ
17 ตุลาคมนี้นะคะยังไม่มีการตกลงกันได้หมายถึงว่ารัฐสภาของสหรัฐเนี่ยยังตกลงพูดคุยกันไม่ได้ในเรื่องของการขยายเพดานหนี้สินสหรัฐก็จะไม่มีเงินไปจ่ายหนี้ค่ะหรือพูดง่ายๆคือสหรัฐเนี่ยจะมีการเบี้ยวหนี้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ของประเทศเขาเลยซึ่งถ้าประเทศพี่ใหญ่ทางเศรษฐกิจอย่างสหรัฐไม่มีเงินจ่ายหนี้ขึ้นมาจริงๆรับรองเลยค่ะว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยเตรียมเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหม่ได้ทันทีค่ะ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับแล้วถ้านั่นยังไม่น่ากลัวพอนะครับก็ยังมีเรื่องให้เราเนี่ยต้องกลุ้มใจกันอีกนะครับนั่นก็คือมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวที่กระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยจะเลื่อนการประกาศข้อมูลทางเศรษฐกิจประจำปีออกไปนะครับจากกำหนดเดิมเนี่ยที่จะต้องประกาศในวันศุกร์นี้นะครับเรื่องนี้ถือว่าสำคัญไม่น้อยนะครับเพราะว่าข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นก็คือแนวทางที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยใช้เป็นตัวประเมินว่าควรจะดำเนินนโยบายของตัวเองยังไงต่อไปถ้าไม่มีการประกาศก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวายังไงนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยขอให้ประกาศออกมาเหอะจะเป็นตัวเลขสีแดงหรือว่าสีเขียวเนี่ยอย่างน้อยๆประเทศอื่นๆเขาก็จะได้รู้แล้วก็จะได้ปรับตัวได้ทัน
อืม อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
นะครับ
ค่ะก็น่าเป็นห่วงนะคะสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐค่ะคือต้องบอกว่าระยะหลังเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยแต่มาเจอเรื่องแบบนี้อีกก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากๆค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับอย่างสภาคองเกรสเขาก็
อืม
จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่กระทบแล้วแน่ๆก็คือนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐนะครับที่จะเข้าร่วมการประชุมเอเปกที่เกาะบาหลีอินโดนีเซียช่วงต้นเดือนนี้แหละครับประมาณวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
5 ที่ 6 นี่ตอนนี้ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเครื่องบินหรือเปล่าอันนี้ก็ล้อเล่นนะครับก็คือบ้านเขามีเรื่องเขาก็ต้องนะฮะจัดการเรื่องในบ้านก่อนเอาละครับช่วงนี้พักกันอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ
อือฮึ อืม ใช่ค่ะ